อย่างกลุ่มหมอไม่ทนออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ ออกเป็นแถลงการเลยคุณผู้ชม เรียกร้องให้ประชาชนให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ใส่เสื้อสีดำ ติดโบสีดำในวันพรุ่งนี้นะคะ
อืม
วันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า และผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด แล้วก็ยังคงยืนยันในจุดยืนด้วยว่าอยากจะให้มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามให้กับบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ ในขณะเดียวกันในแถลงการนี้นะคุณปิงคุณผู้ชม มีการระบุข้อเรียกร้อง ส่งต่อไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็นายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผอ.สบค ระบุข้อเรียกร้องเลยนะคะ บอกว่าอยากจะให้มีการนำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้เร็วที่สุดนำมาเป็นวัคซีนหลักในการป้องกันการระบาด แล้วก็ต้องเปิดเผยขั้นตอนให้ประชาชนได้รับทราบอย่างชัดเจนด้วย ขอเรียกร้องในจุดยืนหลักที่จะให้นำวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาเป็นวัคซีนที่ฉีดกระตุ้นเข็มสามให้กับบุคลากรด่านหน้าทุกท่าน แล้วเรียกร้องอีกหนึ่งประเด็น บอกว่าอยากให้เผยสัญญาการสั่งซื้อวัคซีน แอสตราเซเนกา และซีโนแวค รวมไปถึงวัคซีนตัวอื่นๆด้วย ว่ารัฐบาลไทยมีการดำเนินการอย่างโปร่งใส และจริงใจ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตน แล้วยังเรียกร้องอีกหนึ่งประเด็น
ครับ
บอกว่าอยากให้เปิดเผยบันทึกการประชุม เรื่องวัคซีนและการบริหารจัดการการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นข้อมูลที่ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทั้งหมด และสุดท้ายก็คืออยากจะให้แพร่กระจาย เอ่อ มีการระบุนะคะ บอกว่าโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยแพร่กระจายได้ผ่านอากาศ การสวม เอ็น เก้าสิบห้า ไม่เพียงพอ จึงเรียกร้องไปที่รัฐบาล บอกว่าให้จัดหา เอฟ เอฟ พี สาม หรือว่า เอ็น เก้าสิบเก้า แบบว่าลักษณะของหน้ากากที่สามารถป้องกันได้ดีกว่าเก่า เพื่อป้องกันให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
อืม เนี่ยนะฮะ
นี่เป็นท่าทีล่าสุดของกลุ่มหมอไม่ทน
ครับ นี่นะฮะ ก็คือความคืบหน้าของกลุ่มนี้ กลุ่มหมอไม่ทน กลุ่มเดียวกันกับที่เคยเรียกร้องให้ลงชื่อใช่ไหม ขอให้คุณอนุทินเนี่ย
อ่าใช่
ออกจากตำแหน่ง อันนี้ก็คือกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ด้วย โดยเฉพาะเรื่องวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ครับ
ค่ะ